กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวเป็นประจำทุกวันจันทร์ค่ะ Health Secret by ดร.อรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมาแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม เพื่อที่จะทำให้เรานั้นปลอดภัยห่างไกลโรคในขณะเดียวกันจะมาแนะนำถึงนวัตกรรมที่ใช้ดูแลสุขภาพเป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวนะคะที่จะทำให้เรานั้นดู smart สดใสแล้วก็อ่อนวัยไปตลอดกาลค่ะในสัปดาห์นี้คุณหมอจะมาอธิบายถึงภาวะน้ำหนักเกินรวมถึงจะมีคำตอบมาให้เราด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วการทำ IF สามารถที่จะลดน้ำหนักลดความอ้วนได้จริงหรือไม่ไปติดตามข้อมูลด้วยกันในช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็พบกับ Health Secret by ดร.อรวรรณอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมีคำถามที่ต่อเนื่องมาจากครั้งที่แล้วค่ะ มีผู้ชมทางบ้านถามมาว่า IF เนี่ยลดน้ำหนักได้จริงหรือนะคะ IF ก็ย่อมาจาก Intermittent Fasting Intermittent ก็คือว่า Fasting แปลว่าอดอาหาร Intermittent ก็เป็นช่วงการอดอาหารเป็นช่วงเวลาเนี่ย ใน1วันเนี่ยจะช่วยลดน้ำหนักได้จริงหรือคำว่าช่วงเวลาเนี่ยทางการแพทย์ให้ทำ intermittent fasting เนี่ย หมายความว่าอดอาหารไม่ทานอะไรเลยเนี่ยอย่างน้อย 12 ชั่วโมงนะคะใน 24 ชั่วโมงเนี่ยถ้าเราอดได้ตั้งแต่ 12 ชั่วโมงไปจนถึง มันก็ต้อง 12 ที่อด 12 ที่ มีอาหารตกถึงท้อง หรือว่าจะเป็น 16 ชั่วโมงกับ 8 ชั่วโมง คือกิน 8 ชั่วโมง 16 ชั่วโมงไม่กินเลย หรือจะยืดกว่านั้นเป็น 18 ชั่วโมงกับอีกเท่าไหร่คะ 14 ชั่วโมงใช่ไหม18 ชั่วโมงกับอีก 6 ชั่วโมงที่กินไม่กิน 18 ชั่วโมงเนี่ยคือเรายิ่ง อดอาหารได้นานเนี่ยค่ะก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยมีการซ่อมแซมตัวเองได้ ตรงนี้เป็นความจริงนะคะ เมื่อมีการซ่อมแซมเนี่ยน้ำหนักก็จะลดลงและสุขภาพทั่วไปก็จะดีขึ้นด้วย ง่ายๆเราคิดถึง หลักการที่พระพุทธเจ้าแนะนำให้พระสงฆ์ปฏิบัตินะคะก็คือการทานฉันอาหารเฉพาะมื้อเช้าหรือมื้อเพลเนี่ยแล้วหลังจากเที่ยงไปแล้วก็ไม่ทานอะไรเลย ไปจนถึงเช้าวันใหม่ อันนี้ก็คือ intermittent fasting ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางการแพทย์เนี่ยพบแล้วว่าช่วยได้จริงๆค่ะ เพราะช่วงที่เราอดอาหารเนี่ยค่ะร่างกายจะเริ่มเหมือนกับ เวลาที่เรากินอยู่ตลอดเนี่ยร่างกายก็ต้องคอยทำงานเป็นโรงงานผลิต พลังงานที่เรากินเข้าไป มาทำงานตลอดเวลากับอาหารที่เราป้อนเข้าไป พอเราหยุดกินเนี่ยร่างกายได้พัก ก็เริ่มมีการทำ5สอนะคะ เก็บกวาดสิ่งที่มีอยู่ของเก่าๆเอามาใช้บ้าง แล้วก็ทำความสะอาดระบบทั้งหมด เขาเรียกว่า autophagy ก็คือมีการซ่อมแซมตัวเองนะคะกำจัดเซลล์ที่ไม่จำเป็นออก แล้วก็ซ่อมแซมตัวเองให้สะอาดใหม่ ก็เลยทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้น เพราะเรามีเวลาที่จะได้ดูแลตัวเอง หลายๆคนก็คือน้ำหนักก็จะเริ่มลด แล้วก็ทำให้ร่างกายสบายตัวมากเลยค่ะ คนที่ได้ทำเนี่ยจะรู้เลย โดยเฉพาะบางท่านที่มีโอกาสไปฝึกวิปัสสนา ไปเข้าค่ายแล้วก็งดมื้อเย็นนะคะ มื้อเย็นเนี่ยทานให้เบาๆ อย่างที่หมอเคยพูดเสมอว่ามื้อเช้าเนี่ยให้ทานแบบพระราชา คือทานให้อิ่มเลยนะคะ เพราะเป็นช่วงที่นาฬิกาชีวิตเราเนี่ยมาที่กระเพาะอาหารอยู่แล้ว ช่วง 7 โมงเช้าถึง 9 โมง เพราะฉะนั้นมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุด เพราะว่าพลังปราณเนี่ยมาที่กระเพาะอยู่แล้ว พร้อมที่จะรับอาหารแล้วไปสร้างประโยชน์ต่อร่างกายได้เต็มที่นะคะ จากมื้อเช้าไปเนี่ยก็จะทานมื้อเที่ยง หลังจากนั้นเนี่ยมื้อเที่ยงก็เป็นมื้อเจ้าชายเจ้าหญิง มื้อเช้าเป็นมื้อพระราชา คือ ติดอิ่มเต็มที่กินแบบมหาเศรษฐีนะคะ พอมื้อกลางวันนี่ก็เป็นมื้อเจ้าหญิงเจ้าชายก็คือกินพออิ่มนะคะ กินน้อยลงกว่าเป็นพระราชา มื้อสุดท้ายให้เป็นมื้อเย็นเป็นมื้อยาจกค่ะ คือไม่มีจะกิน คือกินให้น้อยที่สุดนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่จะทำให้เราเนี่ยลดน้ำหนักได้สำเร็จ แล้วไม่ใช่แค่การลดน้ำหนักค่ะ สุขภาพทั่วไปดีขึ้นด้วย เพราะว่าร่างกายจะเกิดการซ่อมแซมตัวเองได้ดีมากช่วงที่เราอดอาหาร ตรงนี้ก็จะเป็นหลักการง่ายๆ ซึ่งหมอคิดว่าเป็นความฉลาดของคนโบราณ ซึ่งทำให้มีเช่นพิธี เป็นเดือนศีลอดอะไรอย่างเงี้ยของทางศาสนาอิสลามเนี่ยนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยก็เหมือนกับร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเองได้มีเวลาพัก จากการที่ต้องบริหารอาหารที่กินเข้าไปอยู่ทุกๆวันตลอดเวลานะคะ ออโตเฟกีเนี่ยเป็นกระบวนการที่ร่างกายเนี่ยซ่อมแซมตัวเองที่ดีที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วหลายๆท่านเนี่ยเมื่อทำให้เป็นนิสัยเนี่ย โรคต่างๆหายไปน้ำหนักลดเบาหวานคุมได้นะคะ ภูมิแพ้หายไปเองเลยค่ะ นี่คือความอัศจรรย์ของ intermittent fasting ซึ่งเป็นอัศจรรย์แห่งศาสตร์ ซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ทรงมอบให้กับพวกเราทุกคนนะคะ ถ้าเราลองศึกษาพระธรรมแล้วก็ปฏิบัติตามทุกๆอย่างเนี่ยเป็นสัจธรรมที่ดีจริงๆค่ะ อันนี้เป็นหลักการง่ายๆของการแพทย์องค์รวมด้วยค่ะ ดร.อรวรรณ The Miracle of Holistic Healing นะคะ อัศจรรย์แห่งศาสตร์ เพื่อการบำบัดแบบองค์รวมค่ะ สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าในช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณ คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับสุขภาพมาแนะนำอีก ต้องห้ามพลาดค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ